ในข้อ 3 นะครับ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ จะถูกแบ่งนะเขาต้องการจะแบ่งนะครับ ให้เป็นแปลงย่อยๆ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะ จากแปลงใหญ่ ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เขาต้องการแบ่งให้เป็นแปลงย่อยๆ ให้แปลงย่อยๆเหล่านี้เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โอเค เข้าใจนะ จากที่เราเรียนผ่านมาแล้วเนี่ย เราจะได้ว่า ความยาวด้านของจัตุรัส ความยาวด้านของจัตุรัส ถ้าเกิด เขาต้องการให้ความยาวด้านของจัตุรัสนี้มากที่สุด ความยาวด้านของจัตุรัส ก็จะเท่ากับหรม.ของด้านกว้างกับด้านยาว นะถ้าเขาต้องการให้ความยาวด้านของจัตุรัสนั้นมากที่สุด นะถ้าต้องการให้ความยาวด้านของจัตุรัสมากที่สุด ความยาวด้านของจัตุรัสก็จะต้องไปเท่ากับหรม.ของด้านกว้างกับด้านยาวนะครับ ลองอ่านดูซิว่าเขาต้องการอย่างนั้นหรือเปล่า โดยให้ที่ดินที่แบ่งได้เนี่ยที่ดินแต่ละแปลงที่แบ่งได้ มีพื้นที่เท่ากันทุกแปลง และแต่ละแปลงมีพื้นที่มากที่สุด การที่สมมุติเล่นๆนะ ถ้าเราแบ่งเป็นเนี่ย แปลงหนึ่ง แบ่งให้มีขนาดเล็กๆแค่นี้ กับ แบ่งให้มีขนาดอย่างเงี้ย แบบนี้พื้นที่ย่อมเยอะกว่าใช่ป่ะ แต่แบบนี้พื้นที่มันย่อมน้อยกว่าป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่พื้นที่จะมากหรือจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความยาวด้านไหม อันนี้เพราะความยาวด้านมันน้อยใช่ไหม มันจึงได้พื้นที่น้อย แต่ถ้าอย่างเงี้ยความยาวด้านมันเยอะกว่า พื้นที่มันจึงเยอะกว่าใช่ไหม ดูออกไหมครับ ดังนั้นที่พูดว่ามีพื้นที่มากที่สุด ก็ต้องเกิดจากความยาวด้านที่จะแบ่งต้องมากที่สุดด้วย ความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะต้องมากที่สุด เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ ก็จะเท่ากับหรม.ของด้านกว้างกับด้านยาวแน่นอน อันนี้งงหรือเปล่าครับ นะ ผมเข้าใจเหตุผลแล้วนะ เพราะฉะนั้น ความยาวด้าน ของที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็จะเท่ากับหรม ของด้านกว้างกับด้านยาว แต่ทีนี้มันก็ติดปัญหานิดนึง ดูตรงความกว้างอ่ะมันติดจุดเห็นปะ จุดห้า มันอยู่ในหน่วยวาแล้วมันติดจุดครับ เราก็เริ่มนึกไปถึงว่าเอ๊ะทำหน่วยให้มันเล็กลงดีไหม1วาเท่ากับ2เมตรถ้าเราแปลงเป็นเมตรเนี่ยเด็กๆว่ามันจะติดจุดไหม ลองแปลงจาก 67.5 วา ให้เป็นเมตรเด็กๆจะต้องทำยังไง จาก1วาเท่ากับ2เมตร เด็กๆจะต้องทำไง
67.5 คูณ2
ถูกต้องจากวาทำเป็นเมตรเด็กๆก็ต้องเอาไปคูณ2ใช่ไหมลองนึกภาพดูนะตอนที่มันคูณ2อ่ะ5 2 10 7 0ทด1 7 2 14ทด1 15เสีย5ทด 1แล้วก็ทศนิยม1ตำแหน่ง
4 เป็น 15 แล้วก็12เป็น13 แล้วก็เป็น135
มันจะเป็น135เมตรมันจะไม่ติดจุดแล้วเห็นป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่มันติดจุดเราก็เลยต้องทำจากแปลงจากหน่วยวาให้เป็นหน่วยเมตรซะก่อนนะครับ
180 วาเท่ากับ360
ก็คือหรมของ 67.5 วา กับ180 วา เมื่อเราแปลงหน่วยให้เป็นเมตร ก็จะเป็น135 เมตร ตรงนี้พอคูณ2นะ1วาเท่ากับ2เมตรแปลงเป็นเมตรเนาะคูณ2เข้าไป180คูณ2ก็
360
360เพราะฉะนั้น ตัวที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี้ย ด้านกว้าง 67.5 วา ซึ่งก็เท่ากับ135 เมตร ด้านยาว180 วา ซึ่งก็คือ360 เมตรกำลังจะโดนแบ่งเลยนะครับ นะค่าที่ใช้แบ่งก็คือหรม135 วา 360 วา ลงท้ายด้วย5ลงท้ายด้วย0ก็แม่5หารได้27 72 27กับ72แม่อะไรหารได้27 72แม่อะไรหารได้
9 มันต้องเป็น135 เมตรไม่เหรอ
อ๋อขอโทษขอโทษขอบคุณครับขอบคุณครับครูเผลอครับครูเผลอ อ่ะ135 เมตร360 เมตรอ่ะแม่อะไรครับ
9
9โอเคครับ93 98โอเคนะ แสดงว่าหอรมอได้ เพราะฉะนั้นนะครับมันจะถูกแบ่งเป็นแปลงนะครับ โดยด้าน135เนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งทีละ45ได้3ครั้ง ก็ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ มันจะได้3แถวอะ3ตรงนี้คือ3แถว 135แบ่งทีละ45มันจะได้3ครั้ง45 45 45เราจะมองเป็น3แถวเนาะแต่ละแถวก็จะแบ่งได้8แปลง ดูไม่ค่อยจะเท่ากันสักไม่ ดูไม่ค่อยจะเท่ากันสักเท่าไหร่เลยอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 ครับทีละ45นะครับ45 8ครั้งก็360ตรงนี้อธิบายได้ว่า ตัวเลขตรงนี้นะครับ อธิบายได้ว่า ได้มา3แถวแต่ละแถวแบ่งได้8แปลง ส่วนหรมที่เป็น45เนี้ยอธิบายได้ว่า เพราะฉะนั้นความยาวด้าน ของที่ดินแต่ละแปลง ความยาวด้านของที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะเท่ากับหรมจะเท่ากับ45เมตร จำนวนแปลงที่แบ่งได้ ก็จะเท่ากับ3คูณ8 3ที่ว่าก็คือ3แถว คูณแต่ละแถวนั้นแบ่งได้ แถวละ8แปลง เนี่ยเหมือนในรูปนี้ครับ เนี่ยแถวที่1ก็แบ่งได้8แปลง1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหม3แถวแต่ละแถวแบ่งได้8แปลง นั้นจำนวนแปลงก็คือ24แปลง งงๆอะไรเปล่าครับ